วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้แจกข้าวสารอาหารแห้งทุกคนแล้ว ทางโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนวัดโคกครับผอสุจิตยนต์กรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกครับ
ค่ะผอขอความช่วยเหลือมาว่าเด็กนักเรียนร้อนมาก แล้วมันกำลังจะเข้าในฤดูร้อน ขอให้เราซื้อพัดลมให้หน่อย ซึ่งเป็นตัวละราคา
สองพันห้ารวมทั้งหมด
สองพันห้าร้อย นะคะ
แปดตัวค่ะ
แปดตัวค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะคะ อาจารย์นำเงินส่วนตัวด้วย แล้วก็เงินของนี้ด้วยนะคะนี่นะคะ เป็นเงินทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่คะ
สองหมื่นบาทค่ะ
สองหมื่น บาทนะคะ มอบให้กับผอเพื่อเป็นหลักขีพยานว่าเราได้ซื้อพัดลมแปดตัวให้ผอนะคะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับเป็นคุณครับครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ แล้วก็ในงานนี้นะคะ เรายังมีไข่มีข้าว มีอาหารมีหลากหลายเลยมอบให้กับผอเพื่อเป็นอาหารกลางวันอีกนะคะ ดีใจด้วยค่ะ เครื่องเขียนด้วย เก้าสิบ ชุดด้วยนะคะ วันนี้บุญสำเร็จแล้วนะทุกคนค่ะ ขอให้ไปกรวดน้ำบอกพระแม่ธรณีว่า พระแม่ธรณีเจ้าขาบุญที่ลูกตั้งใจทำวันนี้สำเร็จลงแล้ว ขอให้แม่ช่วยบันทึกบุญนี้ด้วยเถิด ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับอาจารย์โมเดลค่ะ